สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ อ่ามาแล้วพี่น้อง อ่ามาตามโค้งสุดท้ายของ เจ๊เหงียนครับผม โอ้เป็นไรฟันดีไปหลัง งวดที่ผ่านมา ศูนย์สี่สี่ โค้งสุดท้ายมันบ่ครับ
จ้ะ
ศูนย์สี่สี่ได้ทั้งสามตัวแล้วก็สองตัวพร้อม อ่า เป็นจังไดงวดนี้เป็นจังไดเจ๊
งวดนี้ฝันก่อน เพิ่นมาบอกว่ามัน เลขออก เก้าแปดหนึ่งจ้ะ
อืม เอ้า เพิ่นมาจะ
ลางว่าสี่หก
ฮะ
อยู่ในฝัน
เพิ่นมาบอกข้างบนข้างล่างเลยบ่เจ๊
จ้ะ
โอ้ เอาจังซี่ ต่องวดอ่าเจ๊ให้มาตัวใดก็เหรอ สุดต่องวดเพราะว่าให้มากกว่าหมู่พี่น้องเนาะเปิดปฐมมา
สุด สุดสุดต่องวดก่อน คลิปแรกนั่นให้ห้าเก้าสองจ้ะ
อ่ะ โอ้ห้าเก้าสอง อ่ะ
รอบสองที่ฝันนั่น ให้สี่ สี่เก้าแปด
โอ้ เอาชุดต่องวดเจ๊ให้มาห้าเก้าสองอ่าแล้วก็สองตัวแปดหก
จ้ะ
เนาะเจ๊เนาะ
จ้ะ
อ่า โอ้ หายไปแล้วก็หายต่อมไปเลยพี่น้องมิดซีดี อ่าแต่ว่าบัดนี้เลขฝันตั้งแต่ก็เจ๊ฝันที่ว่าตอนงวดนั้น ที่ตอนงวดน่ะ
ไอ้ฝันต่องวดนั่น มันฝันไอ้
ฮะ
<laughs>
โอ้ย
มันออกสื่อบ่ได้เนาะ
โอ้ โอ้จำได้แล้ว อ่าฝันดีแต่ว่าไม่อยากบอก
จ้ะ ให้ จ้ะ
เออ
ให้ไปสี่ สี่เก้าแปด
เออแม่น โอ้เพิ่นว่าเพิ่นฝัน
ให้สี่ เพราะว่าว่ารอบก่อนนั่นตีความฝันนั่น มันออกห้าเก้าแปด
อ่ะ
แต่ว่ามัน มันไปออกลาวนี่จ้ะมื้อนั้น
แม่นเจ้
จ้ะ มันไปออกลาววันจันทร์
อ่าแม่นโอ้ย ตรงๆเลยนะห้าห้าเก้าแปดเนาะ
จ้ะ
อ่าเสียดายอยู่เมื่อนั้นเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นฝันแต่ว่าเพิ่นให้สี่เก้าแปดไว้พี่น้องแต่ว่าไปออกตรงๆไว้ห้าเก้าแปดป๊าดก็คิดฮอดเล่าไว้ ปะโตปะโตสะดอกพี่น้อง เนาะแต่ว่าเฮาก็บ่ได้ว่าเป็นต่างประเทศซะ อ่าเนาะเฮาก็เป็น โอ้เสียดายอยู่ ออกไปแล้ว อ่าที่ว่าฝันว่าเว้าบ่ได้นี่ติสี่เก้าแปดเจตีไปสี่แม่นบ่
จ้ะ
อืม ก็ไปหาไว้แล้วมันบ่เจอย่างนี้ตั้งใดโค้งสุดท้ายสรุปว่าตั้งใดมันมาย้ำอีกบ่
บัดนี้ก็เลย อันนี้ฝันไอ้เพิ่นมาบอกเป็นโต ว่าเลขเลขออก
อ่ะ
เก้าแปดหนึ่ง
เอ้า
สองตัวเลขล่างมันออกสี่หก
ป้าโท
แต่ว่า ฝันว่าพี่สาวถือก อยู่ในฝันนั่น
อืม
แต่ว่าบ่ทันไปถามเลาอยู่ว่าเลาได้ตัวใดนะจ๊ะ
โอ้
เพราะว่างวดสี่สี่นั่น
อ่ะ
ก็ฝันว่าพ่ออั่น ลูกพี่ลูกน้องอยู่บ้านนี่ล่ะเพิ่นถูก
โอ้
ผัดพ่ออั่น เลขออกแล้วก็ถามเลาว่าเลาถูกบ่เลาก็ว่าเลาถูกอยู่
โอ้ โอ้ฝันเกี่ยวเพิ่น
จ้ะฝันเกี่ยว
ว่าอันเพิ่นถือเลข
จ้ะเพิ่นมาบอกในฝัน ในฝันนั่นเพิ่นว่าเพิ่นถูกเลข
อ่ะครับผม
ถูกเลขล่าง
โอ้
บัดนี้ พอเลขออกเพิ่นก็บอกว่าอั่นถามเพิ่นว่าพ่อถูกเลขอยู่บ่ฝันเกี่ยวว่าถูกเลขเราก็เลยว่าถูกอยู่
ถือล่างคือกัน
ถูกเลขล่างแล้วว่า
โอ
ก็เลยว่าเอ้าคือ้ฝันแม่นแท้ซั้นเนาะ
<laughs> ปาดโท สามสอง
จ้ะ
ปาดโทปาดโท แต่บัตรบัตรที่นี่เจ้ฝันเกี่ยวผู้ใดก่อนนี่
อันนี้พี่สาว
เอา
แต่ว่าบ่ทันไปถามเลาอยู่ว่าเลาได้ตัวใดนะงวดนี้
ฝันว่าเพิ่นถือคือกันบ่
จ้ะ ฝันว่าเพิ่นถูก
มั่ว ว้ายจักได้สิฮู้เนาะบาดนี่พี่น้องเอ้ย
ฝันว่าเพิ่นถูกเลขแต่ว่า ในฝันนั้น เพิ่นว่าเลขออก เก้าแปดหนึ่ง
โอ้
เก้าแปดหนึ่งล่างสี่หก
อืม
แต่ว่าตัวจริงเพิ่นนั้นบ่ทันไปถามอยู่ว่าเพิ่นได้ตัวใดนะจ๊ะ
โอ้ฝันว่าเพิ่นถือถือเลขตัวนี้ อ่า
จ้ะ
แล้วก็สี่หก ฝันว่าเพิ่นถือเพิ่นถือ สามตัว อ่า เก้าแปดหนึ่ง
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็ล่างเพิ่นถือสี่หก โอ้ในในฝันเนาะครับเนาะ
จ้ะ จ้ะในฝัน
อืม
แต่ว่าข้างนอกนี่บ่รู้ว่าตัวใดบ่ทันไปถาม
อ่าแต่ว่าบ่รู้ว่าเพิ่นมักตัวใดจังซี่เนาะ
จ้ะ
อ่ายังบ่รู้ว่าเพิ่นมักตัวใดผู้เพิ่นสิเสี่ยงโชคนั่นพี่น้องเพิ่นสิซื้อตัวใด อ่าแต่ว่าในฝันฝันเกี่ยวเพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นถือตัวนี้เนาะเจ้เนาะ
จ้ะ
เอา
เพราะว่า นอกฝันเราก็ถูกประจำอยู่จ้ะ
ที่ เพิ่นมักเสี่ยงโชค
เราถูกเลขประจำ
โอ้ ป้าโทษป้าโทษวันที่นวลตัวใดเนาะบาทนี้เนาะ
ว่าโค้งสุดท้ายว่าสิ
ฮะ
ไปถามเลาเดี๋ยวค่อยสิโทรบอก
โอ
ว่าสิค่อยสิโทรบอกพ่อเฮงจ้ะแต่ว่าพ่อเฮงโทรมาก่อน
้ โอ้โอ้โอ้ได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 ้ครับผมอ่าขั้นมันถามมาขั้นมันนั่น มีความคืบหน้าจังไหนก็ โทรบอกได้ครับเด้อ
จ้ะ
อ่าอ่าพี่น้องแต่ว่าเบื้องต้นเอามันเลขตัวเก่านี่นะเจ๊เนาะ อ่าเก้าแปด
จ้ะมันก็
อืม เก้าแปด สี่หกสี่เก้าอยู่นี่ไหม
จ้ะ
เออ
มันมันแค่มาอั่น
เออเก้าแปดหกแปดนี่พี่น้องเป็นตัวกลับพร้อม อ่า อืม สี่หกสี่เก้าเลขฝันตองวดเพิ่นก็ว่าสี่เก้าแปดพี่น้อง บาดนี้เพิ่นก็มาว่าสี่หกกลับหัวอยู่ในหันเก้าแปดก็อยู่ในหัน อืม หกแปดก็กลับหัว โอ้ แต่ว่าลึกๆในใจเจเจมักตัวใดเป็นพิเศษบ่ฝาก เอฟ ซี นะ
มักกับ แปดหกกันล่ะจ้ะ
โอ้โห อ่ะแปดหกกับแปดเก้าคือเก่าแล้วเนาะ อ่ะ
จ้ะ
เฮ็ดจังได ก็กลับหัวคือเก่าเนาะ แปดหกแปดเก้า
จ้ะ เพราะว่าซื้อลอตเตอรี่มาไว้ก็มีแต่ หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งเก้าแปด
อ๋อ
หนึ่งเก้าแปดสี่สี่เก้าแปด
อ๋อ โอ้ซื้อซื้อก็ซื้อได้ฝันกับของอย่างนี้ติ อ่า
จ้ะ
ซื้อในเลขที่เพิ่นฝัน อืมแต่ว่าชอบส่วนตัว แปดหกแปดเก้านี่แหละพี่น้องเนาะกลับหัวพร้อมเด้อ อ่า แต่ว่าขันตั้งใดขันมัน พ่อผู้ฝันเกี่ยวนี่ก็อย่าลืมถามเพื่อเพิ่นมักมีตัวมักนะเนาะเจเนาะ
จ้ะ
อ่า
เพื่อมันเป็นคนละตัว
อ่าอ่า มันกับบ่แน่บ่เนาะ
เดี๋ยวสิโทรบอกจ้ะ
ครับผม เอาอันนี้เป็นโค้งสุดท้ายของเจ๊เหงียนครับผมเนาะใครที่รอครับผมอ่าอย่าลืมเด็ดขาดครับ เนาะ ให้มาแล้ว เอาจังไหนก็ตั้ง
เพราะว่ามื้อ
ฮะ
เพราะว่ามื้ออื่นมันมันพระเพื่อ
โอ้
ฝันดีจ้ะ
โอ้ สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดเออเดือนสิบสองบ่ อ่า
เดือนสิบสองจ้ะ
เดือนสิบสองพี่น้องลอยกระทงเพิ่นว่า หา ภูมิเพิ่นมาให้ตบไทย เนาะ เอาก็รอติดตามอีกครั้งหนึ่งนะเจเนาะ
จ้ะ
อ่าอ่าเอาขอบคุณหลายๆครับ
จ้ะสวัสดีจ้ะ
อ่าสวัสดีครับ เอาพี่น้องรอยืนยันอีกครั้งหนึ่ง เพื่อมือสุดท้ายโค้งสุดท้ายเพราะวันพระนี่สำคัญวันพระใหญ่พี่น้องเขาเจ้าจะได้อ่า ส่วนมากปู่เพิ่นจะมาให้โชคให้มันวันพระนี่แหละ เนาะ เอาแคปหน้าจอครับ อืมเนาะแคปหน้าจอครับผม เฮงเฮงปังปังครับผมเจ๊เหงียนครับผม อ่าเอา โชคมันร่ำรวยสุขุสุขคนตัวเดียวพี่น้องแปดหกแปดเก้า เนาะฝันล่าสุดก็คือตัวนี้ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ confirm ไปถาม ผู้ฝันเกี่ยวพรเนาะว่าเพิ่นมักตัวไหน จะมาเล่าสู่ฟังแล้วก็รอวันพระอีกคืนหนึ่งเพิ่นว่า อ่า จะโทรบอกอีกครั้งหนึ่ง เอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณเจ๊เหงียนหลายๆ นะครับเนาะสวัสดีครับ